สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับวันนี้จะมาพูดถึงการดูแลม้า เวลาที่ม้าเป็นแผลนะครับ ปกติม้าแล้วนะครับ เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะตื่นตัวสักหน่อยนะครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะเกิดแผลได้นะครับ โดยเฉพาะเจส อันนี้ก็จะมีแผลใหม่ขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณ ใบหน้าแล้วก็ขานะครับ ซึ่งการดูแลเราอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับ แผลเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะขยาย เป็นแผลที่ใหญ่ขึ้น เป็นแผลที่ติดเชื้อนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดแผลติดเชื้อนี่จะมีหนองนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ม้าจะมีอาการคัน โดยเฉพาะม้าคันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ ถ้าม้าคันเกิดขึ้นหรือตกสะเก็ดเนี่ย ม้าจะกัดแผลตัวเองนะครับจนทำให้เกิดแผลเบอะหวะใหญ่มากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วคนเลี้ยงม้านะครับ อย่าได้นิ่งๆนอนใจนะครับ ผมจะต้องทำการล้างแผล เมื่อเห็นแผลนั้นก็คือเราล้างแผลก่อนนะครับ ล้างแผลด้วย น้ำเกลือ หลังจากนั้นผมจะใช้เบตาดีนนะครับเบตาดีน solution นะครับ จะเป็นขวดแบบผมให้ดูนะครับ จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเบตาดีน ยี่ห้อแล้วแต่นะครับ มีหลายยี่ห้อมาก ขึ้นกับว่าเราจะเลือกใช้ เบตาดีนนะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบของไอโอดีนช่วยในการฆ่าเชื้อ หลังจากเราล้างแผลเสร็จเราก็ใส่ยาตัวนี้นะครับ ถามว่าใส่ยาใส่ยากไหมนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่กล้าจับม้า ผมมีวิธีการนะครับ คือเราจะละลายเขาเรียกว่าจะเจือจางไอโอดีนลงนิดหน่อยนะครับ ก็คือใส่ขวดนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ ลักษณะขวดเป็นแบบนี้นะครับ ละลายไอโอดีนไปกับ น้ำสักหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้ตำแหน่งที่ขาม้าที่บางคนนี้ไม่สามารถที่จะ จับขาม้าได้ เราก็จะใช้วิธีการเจาะ ตรงหัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดตำแหน่งที่ม้ามีแผล ดังนั้นเมื่อเราทำการใส่เบตาดีนเสร็จ เราก็มา ใส่นะครับ ใส่ยากันหนอนนะครับ กันแมลงตอมนะครับคือตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ เราก็จะโรยนะครับ แผลที่ เกิดขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงวันตอม เพราะแมลงวันบางทีแมลงวันนี้จะไปจับกับอุจจาระกับจับกับสิ่งอื่นๆแต่ทำให้เกิดเชื้อโรคติดเชื้อตามมาได้ แล้วสิ่งทริคของผมก็คือนะครับ ลงทรายนะครับ ลงทรายแล้วก็ปล่อยม้า ปกติม้าที่มีแผลนะครับ ถ้าเขาได้ปล่อยอิสระแล้วนะครับ แมลงวันจะแทบไม่ได้ตอมเขาเลยนะครับ ให้เขาปล่อยวิ่งอิสระเลย นะครับ ปล่อยในแปลงรั้วรอบขอบชิด ปัญหาที่เกิดจากแมลงวันตอมก็จะลดลงนะครับม้าก็จะไม่คันแผลนะครับ เวลาม้าได้วิ่งได้เคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะสนใจอย่างอื่นแทน ครับถ้าม้าเราอยู่ในคอกอย่างเดียวนะครับหนึ่งคอกแฉะนะครับคอกแฉะมีอุจจาระ ถ้าเราไม่ได้ตักอุจจาระออกนะครับส่วนนั้นก็จะนำไปสู่เรื่องของการติดเชื้อตามมาได้ดังนั้นสิ่งแวดล้อมนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราลงทรายไว้ถ้ากรณีที่ม้าเราเกิดแผล ถ้าโดนทรายก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าไม่ได้มี เชื้อโรคอะไรแต่ว่าทรายนั้นเราควรที่จะตักอุจจาระออกอยู่เป็นระยะระยะนะครับเพื่อไม่ให้อุจจาระผสมกับทราย เพราะว่าถ้าอุจจาระผสมกับทรายแล้วนั้นนะครับก็อาจจะทำให้ม้า เกิดภาวะติดเชื้อได้เวลาเขานอนอะไรต่างๆครับโดยสรุปแล้วนะครับหลักการของผมเลี้ยงม้าก็คือถ้าม้ามีบาดแผลนะครับให้เราล้างเช้าเย็นนะครับด้วยน้ำเกลือ แล้วก็ใส่เบตาดีนตามด้วย ผงกันแมลงนะครับให้ทำอย่างนี้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วก็ปล่อยแปรงนะครับอย่างเจสนี่ผมปล่อยแปรงถ้าช่วงแรกๆเป็นแผลใหญ่เนี่ยเราก็จะปล่อยแปรงเกือบทั้งวันเลยนะครับเพื่อจะให้ม้าได้วิ่งนะครับ ถ้าม้าได้วิ่งแล้ว หรือได้วิ่งโดยอิสระแล้วนะครับแมลงวันรบกวนต่างๆก็จะลดลงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ให้ทำให้ม้าได้วิ่งอะไรต่างๆการเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะโฟกัสที่แผลเขาน้อยลง หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับและคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับกรุณากดไลค์ กด Subscribe กับโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL ด้วยนะครับ